ทฤษฎีสี่ชอก่อสุขทุกสถานนะครับ ก็คือหนึ่ง ทำให้เขาชอบ สอง ทำให้เขาเชื่อ สาม ทำให้เขาบอกว่าใช่ แล้วก็สี่ ทำให้เขาเชิดชู ผู้รู้ท่านอธิบายไว้ดังนี้ครับ ประการที่หนึ่ง ทำให้เขาชอบ ใครเขาจะมาชอบเรา ก็แปลว่าเราต้องมีดี วิธีที่สร้างความดีให้มีอยู่ในตัวตนของเรา ก็คือปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ก็คือวิธีผูกมัดใจคนเป็นมนต์มหาเสน่ห์ ก็มีอยู่สี่อย่างนะครับ ก็ได้แก่โอบอ้อมอารี แบ่งปันเจือจาน วจีไพเราะ พูดให้ดี สงเคราะห์ชุมชน นะครับ แล้วก็วางตนเสมอต้นเสมอปลาย โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชน วางตนเสมอต้นเสมอปลาย เป็นที่มาแห่ง ความชื่นชม และก็นิยมชอบนะครับ ประการที่สองทำให้เขาเชื่อ การที่ใครเขาจะมาเชื่อเรา แปลว่าเราจะต้องอยู่ในฐานะคุรุฐานิยบุคคลเช่นเดียวกัน จะต้องวางตนเป็นหลักหนักแน่นในคุณธรรมความดี นะครับ สามารถที่จะแนะให้เขาทำนำให้เขาดู ดำรงชีวิตอยู่ให้เขาเห็นเป็นไอดอลให้กับเขาได้ ครับ เขาก็จะเชื่อ พูดอะไรไปบอกอะไรไป สอนอะไรไป เขาก็จะเชื่อเรา ประการที่สาม สิ่งที่เราบอกไปสอนไป บรรยายไป เขาไปปฏิบัติตาม เมื่อผลของการปฏิบัติออกมา เขาก็จะตอบว่าใช่ ใช่เลย ถูกต้อง สุดท้าย เราก็จะได้การเคารพนับถือเชิดชู เพราะฉะนั้นทฤษฎีสี่ชอเนี่ยก็สรุปได้ว่า ทำให้เขาชอบปฏิปทาน่าเลื่อมใส เพราะเราให้ความเมตตาสถาผล ทำให้เขาเชื่อคำสอนพรมงคล เป็นกุศลชีวิตงามความดีครอง พอเขาไปปฏิบัติเขาจะตอบว่าใช่ที่เห็นเย็นสว่าง เพราะเราสร้างความดีไว้ในทั้งผอง สุดท้ายชอที่สี่เขาก็จะมาเชิดชูสู่คันลอง เพราะสิ่งถูกต้อง เราสร้างไว้ให้ร่มเย็น อำนาจกรรมยิ่งใหญ่ในโลกนี้ กำหนดชี้ทางเราสู่เป้าหมาย ให้ทนทุกข์ตกยากอีกมากมาย หรือสบายผ่องแผ้วแล้วแต่กรรม ก่อการดีผลดีมีปรากฏ เกียรติยศบรรลุอุปถัมภ์ บุญกุศลทดแทนเป็นแกนนำ ให้เลิศล้ำลอยเลื่อนเหมือนเดือนเพ็ญ หากจะขออะไรกันได้บ้าง ก็ขออย่าทิ้งขว้างศีลห้านะครับ คือหนึ่ง ขอให้มีเมตตา อย่าเบียดเบียนบีทาไร้สัทธรรม สอง เคารพสิทธิเพื่อนมนุษย์ อย่าแย่งยุดโกงใครใจต่ำ สาม เมียเขาเมียเราจำ อย่าทำไม่ดีสีกระบาล สี่ พาทีมีเหตุผล อย่าสับปรับสับประดนหน้าด้าน และห้า จะดื่มบ้างก็พอประมาณ อย่าถึงกับต้องคลานอยู่กลางดิน เท่านี้เราก็จะมีสุข จะไร้ทุกข์อยู่ได้ไม่ดาวดิ้น ไม่ต้องง้อไปขอใครกิน ทุกอย่างจบสิ้นที่ตัวเราทำนะครับ อำนาจกรรมยิ่งใหญ่ในโลกนี้ กำหนดชี้ทางเราสู่เป้าหมาย ให้ทนทุกข์ตกยากอีกมากมาย หรือสบายผ่องแผ้วแล้วแต่กรรม ก่อการดีผลดีมีปรากฏ เกียรติยศบรรลุอุปถัมภ์ บุญกุศลทดแทนเป็นแกนนำ ให้เลิศล้ำลอยเลื่อนเหมือนเดือนเพ็ญ